สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยพรอีกครั้งนะครับ หัวข้อที่ผมจะ นำเสนอในช่วงนี้ก็คือคำถามที่ว่าคนเราเนี่ยมาจากลิงจริงหรือนี่เป็นคำถามที่หลายคนคาใจครับวันนี้ท่านตั้งใจฟังรับรองพบกับคำตอบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วนะครับ ที่ประเทศจีน เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วที่ประเทศจีนนะครับ มีสินแสคนหนึ่งนะครับสินแสก็คือผู้เชี่ยวชาญ สินแสคนนี้เนี่ย ท่านเชี่ยวชาญมากในการกินตูดเป็ด ถูกยกย่องว่าเป็นสินแสตะเกียบทองคำแสดงว่าเขามีตะเกียบทองเหลืองเงินนึงนะครับเรียกว่าตะเกียบทองคำแล้วกัน สินแสท่านนี้เนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับสามารถกินตูดเป็ด แล้วทายได้เลยว่าเป็ดเนี่ยเลี้ยงที่จังหวัดไหนของประเทศจีนมีเจ้าของภัตตาคารแห่งหนึ่งที่ปักกิ่งครับไม่เชื่อ ท้าสินแสพิสูจน์ครับ อ่ะก็ท้าสินแสพิสูจน์ละนะครับ วันถึงวันพิสูจน์เนี่ยนะเขาก็รื้อโต๊ะจีนออกจากร้านเขาหมดเลยครับแล้วก็สร้างโต๊ะจีนโต๊ะหนึ่งไม่ใช่โต๊ะจีนธรรมดานะท่านผู้ชมมันเป็นโต๊ะโคตระบิดามารดาจีนครับมันใหญ่จริงๆนะครับฮะแล้วเขาก็เชิญผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มาเต็มไปหมดเลยครับ และบนโต๊ะจีนนี่นะครับเขาวางจานนะครับทั้งหมดยี่สิบจาน ท่านผู้ชมคงจะเดาได้ทั้งหมดยี่สิบจานแต่ละจานเต็มไปด้วยตูดอะไรครับ ตูดเป็ดครับข้างใต้จานเนี่ยเขาวางกระดาษขาวไว้กระดาษขาวเนี่ยก็คือคำตอบครับ คำตอบของว่าเป็ดเนี่ยมาจากจังหวัดไหนของประเทศจีน พอถึงเวลาท้าพิสูจน์ สินแสท่านนี้ครับก็บรรจงคีบตูดแรกขึ้นมากิน แล้วท่านก็บอกอันนี้ขมฝาดลิ้นเลยมณฑลหูหนัน พอชักกระดาษมาหูหนันจริงโอ้โหคนตบมือครับ สุดยอดสุดยอดท่านบรรจงคีบตูดที่สอง โอ้นี่เปรี้ยว เปรี้ยวฝาดลิ้นเปรี้ยวจีเลยอันเนี้ยมณฑลฮกเกี้ยนพอเปิดมาครับฮกเกี้ยนจริงโอ้โห คนตบมือครับสุดยอดอาจารย์และท่าน ก็พยายามคีบตูดที่สามขึ้นมากิน โอ้โหอันนี้เผ็ด เผ็ด นี่ต้องมณฑลคุนหมิงพอเปิดปุ๊บคุนหมิงจริงโอ้โห ท่านผู้ชมครับคนตบมือใหญ่อันนี้ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับท่านกินทั้งหมดยี่สิบตูดทายถูกหมดทุกตูดเลยครับเจ้าของภัตตาคารทำไมครับโอ้โหสุดยอดอาจารย์สุดยอดจริงๆนะหลังจากท่านทานเสร็จนะครับท่านก็เข้าไปห้องน้ำครับ ล้างมือล้างไม้ของท่านหรือล้างปากล้างหน้าอะไรเงี้ยขณะที่สินแสคนนี้กำลังอยู่ห้องน้ำล้างมือล้างปากนั่นเอง ก็มีมือของชายหนุ่มคนหนึ่งครับมานวดแกข้างหลังนวดนวดนวด แกก็หันกลับไปมันใครมานวดวะ เป็นบ่อยลงของภัตตาคารนะครับมานวดแกแกก็เลยพูดกับไอ้กลุ่มคนนั้นเฮ้ยไอ้หนู มานวดทำไมวะ บอยก็เลยบอกว่าอาจารย์ครับ เมื่อสักครู่ผมเห็นอาจารย์เนี่ยกินตูดเป็ด แล้วทายได้เลยว่าเป็ดเนี่ยเลี้ยงที่จังหวัดในประเทศจีนอาจารย์ครับผมนับถืออาจารย์จริงๆครับ แกคิดในใจสงสัยมันอยากสมัครเป็นศิษย์ข้า แกเลยพูดกับหนุ่มนั้นนี่เฮ้ยเอ็งนับถือก็นับถือแต่ข้าไม่รับใครเป็นศิษย์เว้ย เด็กหนุ่มเลยบอกว่าอาจารย์ครับ ผมไม่ได้อยากสมัครเป็นศิษย์อาจารย์หรอกครับ แกก็คิดในใจไม่อยากสมัครศิษย์แล้วเอาใจทำไมแกจึงหันไปถามเด็กหนุ่มครับไอ้หนู เอ็งไม่อยากสมัครเป็นศิษย์ข้าแล้วเอ็งมาบีบนวดเอาใจข้าทำไม ท่านผู้ชมครับ พอสินแสพูดอย่างนี้เสร็จเด็กหนุ่มคนนี้คุกเข่าลง หน้าสลดเลยครับแล้วก็กอดขาของอาจารย์แน่นเลยครับ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออย่างนี้ครับ อาจารย์ครับ ผมเป็นเด็กอภัพ ตั้งแต่ผมเกิดมา ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เลย ยิ่งกว่านั้นอีกครับผมไม่เคยรู้เลยว่าผมเกิดที่จังหวัดไหนของประเทศจีน อาจารย์ครับเมื่อสักครู่ผมเห็นอาจารย์เนี่ยกินตูดเป็ดแล้วสามารถทายได้ว่าเป็ดเลี้ยงที่จังหวัดไหนของประเทศจีน อาจารย์ครับอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยครับผมไม่ได้ขออาจารย์กินก้นผมนะครับ ช่วยกรุณาดมก้นผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้จริงๆผมเกิดที่จังหวัดไหนของประเทศจีน คุณคุณอย่าหัวเราะครับอย่าหัวเราะกันนะครับเรื่องนี้เรื่องซีเรียสนะครับนี่เรื่องซีเรียสนะครับอย่าหัวเราะเด็กคนนี้เนี่ย เขาอยากรู้ว่าเขามาจากไหนหรือท่านผู้ชมไม่อยากรู้ครับ ท่านทราบไหมครับ โซเครติสเปโตรอริสโตเติลนักปรัชญากรีกเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วเขายืนขึ้นมาพูดท่ามกลางฝูงชนและบอกเลย ปัจจุบันนี้สุนัขนะ มันยังไม่รู้ว่ามันเรียกถูกเรียกว่าสุนัข แมวมันก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือแมว เขาบอกว่าสุนัขไม่รู้ว่ามันเป็นสุนัขแมวไม่รู้ว่ามันเป็นแมวไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าคนไม่รู้ว่าเขาเป็นคนนี่เรื่องใหญ่แล้วครับ แล้วเขาบอกเลยครับถ้าคนหนึ่งยืนขึ้นมาแล้วบอกว่า ผมเป็นคนยอมรับว่าตัวเองเป็นคนเรียกตัวเองว่าคนเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนเขาควรจะถามสามคำถามนี้ในชีวิตของเขาครับหนึ่ง ฉันมาจากไหนสองฉันอยู่เพื่ออะไรสาม ฉันนั้นมันจะไปไหนหัวข้อที่ผมจะบรรยายในหัวข้อนี้ก็คือท่านมาจากไหนคนมาจากไหนคนมาจากลิงจริงหรือโอ้โหมีครั้งหนึ่ง ผมไปเขมรครับ สนุกมากเลยครับ พี่น้องคงทราบดีนะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยเคยถูกปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับ ระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะเชื่อว่าคนวิวัฒนาการมาจากลิง ขณะที่ผมบรรยายอยู่ที่เขมรนะครับกำลังบรรยายไม่ถึง สองสาม นาทีนะครับก็มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับเป็นเด็กมหาวิทยาลัยที่เขมรยกมือขึ้น ผมก็เลยถามนะครับมีคนแปลให้ผมผมก็เลยถามว่ายกมือขึ้นมีคำถามอะไรเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยผมกำลังพูดถึงพระเจ้าเป็นผู้สร้างคน นะฮะแต่เด็กคนนี้เขายกมือขึ้นแล้วบอกว่า เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างคน ผมจึงถามเด็กหนุ่มคนนี้บอกว่านี่เธอถ้าเธอไม่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างคนถ้าฉะนั้นคนมาจากไหนท่านผู้ชมครับคุณรู้ไหมเขาตอบผมว่าไง เขาบอกว่า คน มาจากพ่อของคน ผมเลยถามต่อแล้วพ่อของคนมาจากไหน เขาก็ตอบผมต่อครับพ่อของคนก็มาจากพ่อของพ่อคนอีกทีหนึ่ง ผมเลยถามแล้วพ่อของพ่อพ่อคนมาจากไหนเขาบอกพ่อของพ่อคนก็มาจากพ่อของพ่อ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 คนอีกทีหนึ่งผมเลยถามเขาแล้วคนคนแรกมาจากไหนคนคนแรกมาจากไหนท่านผู้ชมครับเขาตอบงี้ครับคนคนแรกมาจากลิง ผมเลยถามว่าแล้วลิงมาจากไหนเขาบอกเลยลิงมาจากพ่อของลิงผมเลยถามต่อแล้วพ่อของลิงมาจากไหนเขาบอกมาจากพ่อพ่อลิงอีกทีหนึ่ง ผมเลยถามแล้วลิงตัวแรกมาจากไหนลิงตัวแรกมาจากไหน เขานิ่งสักพักก็ตอบเลยลิงตัวแรกมาจากเซลล์ ผมเลยถามแล้วเซลล์มาจากไหนเขาบอกมาจากพ่อของเซลล์โอ้โห ผมเลยถามแล้วเซลล์ตัวแรกมาจากไหนล่ะ ท่านทราบไหมครับท่านเขาตอบผมว่าไงเมื่อผมถามว่าเซลล์แรกมาจากไหนเขาบอกเลยเซลล์ตัวแรก เกิดขึ้นเอง ผมเลยถามว่า คุณรู้ได้ยังไง How do you know ว่าเซลล์แรกเกิดขึ้นเองเขาบอกว่าชาดาวินชาดาวิน tell me อันน่ะก็รู้จักชาดาวินด้วย ผมเนี่ยไปไหนนะครับจะพกหนังสือชาดาวินไปแต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าสะดวกสบายครับอินเทอร์เน็ตมี ผมจึงหยิบหนังสือชาดาวินครับ ชาดาวินเขียนหนังสือเล่มหนึ่งก็คือ The Origin of Species ที่มาต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตพันธุกรรมของมนุษย์นะครับ และผมให้เขาดูว่าคุณเคยอ่านจริงเหรอจริง จริงจริงเหรอจริงว่าจริงผมก็ถามแบบเป็นเพลงเลยจริงเหรอจริงสิเขาบอกนะ แล้วผมบอกถ้าคุณอ่านจบเรื่องจริงดาวินพูดจริงๆเหรอว่าเซลล์แรกเกิดขึ้นเองว่าใช่ โอ้ ผมเลยเปิดให้เขาดูครับ ให้ดูข้อความของดาวินซึ่งผมจะพูดในท้ายตอนของหัวข้อนี้ ดาวินบอกเลย เซลล์แรกไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ถูกสร้างโดยพระเจ้าเดี๋ยวเราจะดูเหตุผลหลักฐานข้อมูลในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะพบว่าคนมาจากลิงจริงหรือนะวันนี้แหมเวลามันเสียดายนิดหนึ่งมันถึงเวลาแล้วครับก็เอาไว้ครั้งหน้านะครับโปรดติดตามผมไปได้นะครับและพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยพรอีกครั้งหนึ่งนะครับในครั้งต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ